ครับชุดนี้เป็นกบกระจังสามเหลี่ยมสี่เซนนะครับ มีทั้งหมดแปดสีนะครับ ตัวนี้ ดำล้วน เหลืองล้วนนะครับ เหลืองเลมอน ชมพูปากดำนะครับ ส้มปากเหลือง อันนี้หลังเขียวท้องเหลือง ขาวล้วนนะ แล้วก็ดำท้องเหลือง แล้วก็น้ำเงินท้องเหลืองนะครับ ทั้งหมดแปดสีนะครับ ครับเดี๋ยวดู action ครับเดี๋ยวดู action นะฮะ ครับเดี๋ยวดูอีกตัวหนึ่ง ครับตัวเหยื่อลอยน้ำนะครับ ครับ